ภูเขาควาย ดินแดนอาถรรพ์ลี้ลับสุดอัศจรรย์ ในเขตพื้นที่สปป.ลาว ที่เล่าขานกันมา เกี่ยวกับความพิศวงของภพภูมิต่างๆไม่ว่าจะเป็น ภูมิของพญานาค เมืองลับแลตลอดจน เป็นที่อยู่อาศัย ของเหล่าภูตผีปีศาจ อสุรกายที่พร้อมจะทดสอบกำลังใจของนักปฏิบัติ ได้ทุกเมื่อ จึงไม่แปลกว่า พระธุดงค์สายกรรมฐาน มักจะไปบำเพ็ญภาวนาที่นี่ เพราะถือว่าเป็นด่านทดสอบจิตใจอันยอดเยี่ยม ดงอาถรรพ์เรื่องเล่าภูเขาควายดินแดนพิศวงซับซ้อนหลากมิติ แหล่งพำนักของพระบังบทตำนานหินกินเหล็ก ทั้งนี้ยังมีความเชื่อว่า ภูเขาควายเป็นสถานที่ภาวนาของ พระบังบท ภิกษุผู้เร้นลับด้วยกายทิพย์ และมีอายุหลายร้อยปี สามารถเหาะเหินเดินอากาศหายตัวได้ ปรากฏกายได้ทุกเมื่อ คนที่พบเห็นพระบังบทได้ ใช่ว่าจะไปภูเขาควายแล้ว เห็นกันทุกคนเพราะล้วนอยู่ที่บุญกรรมสัมพันธ์ กันมาทั้งนั้น โดยลักษณะของพระบังบท ตามที่เคยพบเห็นกัน ตามคำล่ำลือ คือ จีวรจะเป็นเนื้อผ้าโบราณ ไม่ฉันอาหารหยาบไม่แบกกลด ไปมาอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งจะมีลักษณะพิเศษ ที่ไม่เหมือนกับพระทั่วไป ในสมัยก่อนมีเรื่องเล่าว่า มักจะได้ยินเสียงพระสงฆ์สวดมนต์ดังแว่วมาจากภูเขาควาย บางก็เห็นพระเดินลงมา จากเขาเป็นร้อยร้อยรูปเพื่อบิณฑบาต ชาวบ้านเชื่อว่านั่นคือพระบังบท นอกจากนี้ บนภูเขาควาย ยังเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ ของธาตุกายสิทธิ์ต่างๆที่มีฤทธิ์ในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหล ปรอท และกายสิทธิ์ ที่หลายคนต่างแสวงหาโดยอีกหนึ่งตำนาน ที่ถูกเล่าขานไว้ในหนังสือ บูรพาปาฏิหาริย์ ปี 2546 เกี่ยวกับหินกินเหล็กบนภูเขาควายใจความว่า หินกินเหล็ก เป็นแร่ชนิดหนึ่งที่มีอยู่บนยอดภูเขาควาย ครั้งแรกของการพบเจอหินชนิดนี้ ท่านว่าเกิดจากการที่ ชาวบ้านไปขุดต้นไม้บนภูเขาควาย แล้วปรากฏเป็นเรื่องแปลกว่าจอบเสียมของชาวบ้านที่ขุดลงไปบนพื้นดิน เกิดการผุกร่อน แล้วหักลงอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ ทั้งที่ยังเป็นของใหม่ใช้ไปได้ดีๆอยู่แท้ๆจนกระทั่งชาวบ้าน สืบค้นพบสาเหตุที่แท้จริงว่า ภายในแผ่นดินภูเขาควายนั้น มีแร่อันอัศจรรย์อยู่คือ หินกินเหล็กนั่นเอง อำนาจจากหินกินเหล็ก สามารถทำลายเนื้อเหล็กกล้าได้ดี ให้ผุกร่อน ลงไปภายในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนั้นยังเชื่อกันว่า มันมีอำนาจทางมหาอุดหยุดกระสุน เช่นเดียวกันกับเหล็กไหล ดังนั้นผู้รู้จึงสันนิษฐาน และเชื่อกันว่า น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเหล็กไหลเหมือนกัน แต่เป็นอีกชนิดหนึ่ง อย่างเหล็กไหลแท้ๆนั้น เขาจะมีอำนาจด้านการกินไฟและไฟฟ้า ซึ่งของเหล่านี้ นับว่าเป็นของแปลกอาถรรพ์ มีจิตวิญญาณอยู่ในตัวแร่นั้น ภูเขาควายเป็นเทือกเขาขนาดใหญ่ ที่มีพื้นที่ติดแม่น้ำโขง อยู่ห่างจากเวียงจันทร์ประมาณ7 กิโลเมตร และทางเข้าหลายทางด้วยกัน ซึ่งในปัจจุบัน ภูเขาควาย ก็ยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่สัปปายะ ที่พระธุดงค์กรรมฐาน และนักปฏิบัติไปบำเพ็ญภาวนา ขณะเดียวกัน ยังมีวัดที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชาแต่ยังคงเป็นธรรมชาติป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ และดินแดนแห่งอาถรรพ์ลี้ลับ ที่ชวนพิศวง